สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมารีวิวตู้กัญชาทางการแพทย์นะคะ นอกจากจะเป็นตู้กัญชาทางการแพทย์แล้วเนี่ยของเราจะมีสังเกตนะคะโลโก้ตัวนี้นะคะจะเป็นโลโก้ของ Red Vein แปลว่ากระท่อมสายพันธุ์ กระท่อมก้านแดงนะคะ ซึ่งตัวนี้จะสามารถลดเบาหวานให้กับผู้ป่วยได้ เพราะว่าสูตรเครื่องดื่มของเราเนี่ยจะนำใบกัญชาที่นำมาใช้เนี่ยจะเป็นมาจากแหล่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เป็น medical grade ด้วยนะคะ แล้วก็ Red Vein ของเราเนี่ยเป็นสายพันธุ์กระท่อมก้านแดง ซึ่งมีคุณสมบัติในการลดเบาหวานได้ดีที่สุดเลยนะคะ ก็คือตู้กัญชาของเราจะเป็นตู้กัญชาหยอดเหรียญที่ให้คุณภาพสูงในเรื่องของโภชนะบำบัดนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวเครื่องนะคะ ภายในกันขออนุญาตเปิดนิดนึงก็คือ ตัวเครื่องภายในนะคะ เราสามารถที่จะตั้งค่าเครื่องได้ 15 บาท 20 บาท และ 30 บาทได้นะคะ อันนี้ให้ดูนะคะตัวเครื่อง ก็คือเป็นตู้บริการเครื่องดื่มร้อนอัตโนมัติแบบหยอดเหรียญนะคะ แล้วก็ระบบน้ำนำเข้าเนี่ยจะดูดจากถังเก็บน้ำนะคะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ ให้ดูถังเก็บน้ำจะอยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ มีปั๊มดูดภายในเครื่อง ระบบการจ่ายแก้วเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะคะ สามารถตั้งค่าจ่ายแก้วอัตโนมัติได้สูงถึง 75 แก้ว ระบบความจำมีระบบความจำ เรื่องของการจำหน่ายแก้วด้วยนะคะ แล้วก็มีรีเซ็ตยอดขายต่อวันด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบล้างท่อภายในเครื่องด้วยน้ำร้อนนะคะ เพื่อทำความสะอาดเสมอ แล้วก็ช่องใส่ผงเครื่องดื่มเนี่ยค่ะจะมีเฟืองสำหรับคนนะคะ เพื่อให้เครื่องดื่มเข้ากันได้ดี การตั้งค่าปริมาณผงนะคะ เราสามารถตั้งได้เองเลยนะคะ 15 บาท 20 บาท 30 บาท แล้วแต่ท่านเลยนะคะ แต่ว่าโดสทางการแพทย์ของตู้กอกันสโตนเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ 30 บาทนะคะ ซึ่งเราจะได้โดสในเรื่องของโภชนะบำบัดในตัวของกัญชาอย่างครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะ ในแต่ละโดสในแต่ละ1วันเนี่ยเราจะตั้งไว้ที่ 30 บาท ซึ่งคงคุณภาพของปริมาณ กัญชาในระดับที่เป็นออกฤทธิ์ในเรื่องของโภชนะบำบัดเป็น microdosing นะคะ ที่ทุกท่านสามารถทานแล้วก็ได้ผลลัพธ์ในเรื่องของกัญชานะคะ ทีนี้ตัวตู้เราสังเกตนะคะ ตรงนี้จะมีคำว่าอย.อันนี้เป็นผงของเราจะมีอย.ด้วย แล้วก็ตัวเครื่องก็จะเป็นเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะคะ อันนี้เรามาดูรอบๆบริเวณรอบนอกกันนะ พอดีต้องอัดแนวตั้งนะคะ เพราะว่า ด้วยจำกัดของพื้นที่นิดนึงนะ วันนี้ก็จะรีวิวประมาณสถานที่อาจจะแคบๆนิดนึงนะคะ อันนี้คือตัวตู้นะคะ สีสันสวยงาม ซึ่งท่านได้เห็นตัวตู้จริงเนี่ยจะค่อนข้างสีสันสวยงามมากกว่าที่เรารีวิวให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้แบบสีสันสวยงามนะคะ แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยจะไม่เคลือบกันน้ำอย่างดี เคลือบอย่างดีเลยคือโอกาสหลุดร่วง แล้วก็รับประกันตัวเครื่องที่1ปี แต่ต้องบอกว่า 6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่มีอัตราการเคลมเลยนะคะ แล้วตัวเครื่องก็มีเครื่องหมายทั้งฮาลาลแล้วก็มีทั้งอย.นะคะ วันนี้ก็รีวิวประมาณนี้ก่อนค่ะ